ภูฏานต้องบอกก่อนภูฏานเป็นประเทศที่เข้ายากจำกัดนักท่องเที่ยวทุกคนก็รู้สึกว่าถ้าฉันได้ไปในครั้งหนึ่งในชีวิตมันจะรู้สึกว่ามันดีมาก ทำไมถึงต้องมีการจำกัดเรื่องนักท่องเที่ยวเพราะว่าสมัยก่อนมีสายการบินที่เข้าภูฏานแค่สายการบินเดียวเป็นสายการบินของราชวงศ์มันจึงโดนจำกัด ไฮไลท์ของมันเลยพอใกล้ๆถึงแล้วอ่ะอย่าหลับอยากจะให้ตื่นขึ้นมาแล้วดูที่หน้าต่างทางเข้าของที่ภูฏานจะเห็นเทือกเขาอยู่สองข้างเลยแล้วเขาก็จะบินอย่างเงี้ยแล้วก็โค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมาหลบภูเขาเพื่อเข้าไปจอดในสนามพยายามไม่หลับนะ เห็นจริงยังบอกโอ้กัปตันแม่งเก่งกว่าขับแบบเงี้ยสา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 ยเข้าไปนี่คือทิวทัศน์แค่เปิดทางเข้าประเทศ เคยได้ข่าวว่าเขาจะมีโอโซนที่สมบูรณ์แบบเพราะเนื่องจากรถเขาก็มีไม่ค่อยเยอะความที่ยังธรรมชาติอยู่คนนักท่องเที่ยวยังไปได้ไม่เยอะก็เป็นหนึ่งประเทศในฝันที่หลายๆคนอยากไป พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็กลัวอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยแล้วอาหารการกินจะเป็นยังไง อาหารของเขาที่เจอครั้งแรกเลยแล้วเจอทุกมื้อทุกโต๊ะที่ต้องมีเลยเหมือนอารมณ์มาบ้านเราต้องเจอน้ำพริกหรือพริกน้ำปลาถ้าไปพม่าต้องเจอบาลาชองที่นี่เจอพริกกับชีส